Welcome to Theaterline.
เฮ้อ อายเซ็งจังเลยอ่ะ กี่เที่ยวแล้วเนี่ย เดี๋ยวชมรถนะครับ แล้วมันสวยอย่างแรงนี่วัยรุ่นเอ๋ย <laughs> โอ้โหสามชาติสุดยอดครับทุกคน โอ้โหเข้าเกียร์โคตรดังอะครับน้องๆ สวัสดีครับจ่า โอ้โหลุงคนนี้ เขายืนทุกวันนะครับผม ไม่ไปไหนเลยนะครับอยู่ที่เดิม นู่นพี่เปลี่ยนรถไถใหม่นะครับผมคันฟอร์ดพังแล้วนะครับ อันนี้เอา คูโบต้ามานะครับผม รถร้ายๆสไตล์นั่งลุง เดี๋ยวพี่ โอ้ยเดี๋ยวไม่สมจริงต้องเปิดประตูด้วยนี่ เดี๋ยวพี่ไปเอารถไถออกก่อนนะครับผม เดี๋ยว 8,000 ซับเดี๋ยวพี่จะแจกรถนะครับผมรอดูได้เลยนะครับว่าพี่จะแจกรถอะไรรุ่นอะไรนะครับ ขอบคุณน้องๆพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้พี่ใกล้ 8,000 ซับแล้วนะครับ ขอบคุณจริงๆครับผม พี่จะมาลงคลิปบ่อยๆนะครับ เปิดก็ได้ เดินหน้าสักหน่อยนะ หักไปเลย โอ้โหรถหนักมากนะครับผม รถหนักรถหนัก เทไปเทไป แลกล้องหลังหน่อยสิอ๋อเปิดประตูนะครับผมไม่ใช่กล้องหลัง
車が動きます。ご注意ください。バックします。ご注意ください。車が動きます。
<laughs> ไปไปไปเรื่อยๆนะครับผม เทไปเทไป เดี๋ยวพี่จะไปเอาเจ้าพารวยมาขับหน่อยนะครับผมคันนี้เดี๋ยวพักก่อนนะครับ รถใหม่รถใหม่เสียดายนะครับผม เสียดายรถนะครับ <laughs> รถสวยๆนะครับผมเดี๋ยว
車が動きます。ご注意ください。
ต้องให้ช่างเอวมางานโหดบ้างนะครับผมเบิ้ลตับสารระเบิดนะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับผม เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนรถก่อน แบบนี้สุดนะครับผมใครอยากได้แบบนี้นี้นะครับ ทักน้องมาตูมไปได้เลยนะครับผม แบบสวยจริงๆครับผมน่าเล่นนะครับ เดี๋ยวขับภายในกันบ้างนะครับผม โอ้เฮ้ย โอ้โหชนสะพานนะครับผมโอ้ยพี่นี่ขับไม่ระวังเลย <laughs> ดีนะสะพานไม่หักอะ โนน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 เจ้าพารวยของเรา <laughs> พี่ใช้จอยขับนะครับผมอันนี้พี่เปลี่ยนเป็นจอยแล้วนะครับ โอ้ยขึ้นฟุตบาทไหมเนี่ย เจ้าพารวย เดี๋ยวไปเสียสนพักก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราเอาช่างเอียวลุยต่อนะครับ แมคโครพี่ขายแล้วนะผม ขายแล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะเก็บตังค์นะครับเดี๋ยวพี่จะซื้อรถใหม่นะผม รถแมคโครพี่ขายแล้ว พี่ขับกากเกินนะผมขายเลย <laughs> โคตรสวยทุกคน ยกท้ายนะครับยกดำยกดำ โอ้เจ้าพารวย ทุกคนว่ามันสวยไหมคันเนี้ย ถ้าแสนซับนะพี่เจ๋งจริงๆนะผม <laughs> แสนซับนะครับ <laughs> เสียงในตำนาน สุดยอดนะครับผม คันนี้มันนะผมโอ้พี่ขับโคตรชอบนะครับผม ขับสนุกนะผม บามบามบาม เสียงรถดังไม่รู้ทุกคนจะได้ยินเสียงพี่ไหมนะ มีสปอตเลยนะผม สว่างมากๆนะครับ ลุยทุกคน โอ้โห โคตรแรงนะครับ <laughs> โอ้ขึ้นฟุตบาทขึ้นฟุตบาท ไป แรงทั้งคนทั้งรถนะครับ <laughs> เอาชิบหายมาผิดทางนะผมโอ้ยตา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 ย <laughs> พี่มาผิดทางทุกคน ปลดยางนะครับผม นี่ล็อกเลยล็อกไปเลย ปื๊ดตึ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 ๊ด <laughs> โอ้ยต้นพร้าวต้นพร้าวต้นพร้าวโอ้ไม่ทันเลยนะครับผม ชนต้นมะพร้าวไปแล้ว เนี่ยพี่อยากทำให้10ล้อมันยกล้อได้มากเลยทุกคน แบบเบิร์นยางพวกเนี้ยเดี๋ยวพี่จะลองทำดูนะ แบบใส่หนักๆแล้วออกตัวยกล้อ มันน่าทำจริงๆ ได้เวลาถอยแล้ว เรื่องถอยต้องให้พี่บอยครับผมพี่บอย บีบีเกมเมอร์นะครับโอ้แกถอยโหดมากนะผมโคตรเก่งนะครับ โอ้ ชิบหายแล้วทุกคนรถพี่ติดโอ้ยตายแท้นอ เวนและ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตใช้พลังพิเศษก่อนนะครับผม <laughs> พลังวิเศษยกรถ เฮ้ย ยกไม่ได้นะผมเป็นอะไรเนี่ย หรือว่าดินเต็ม เชียร์ทุกคนมันยกไม่ได้ ปัญหาจริงๆเลยรถคันนี้แม่เอ้ย เดี๋ยวพี่ขอใส่ดินก่อนนะครับผม <laughs> นี่ ป๋อ โอ้โห อย่างโหดนะครับน้องๆ เรื่อยๆนะครับผม ทุกคนว่ากี่คันจนดินจะเต็มเนี่ย <laughs> พี่ว่าน่าจะหลายรอบนะครับผม นี่เดี๋ยวดูรถก่อน ตืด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  เฮ้ยใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหลสวัสดีครับ นี่ใครครับเนี่ย โอ้โห
ก็ฉันเองแหละ เจ้าของงานที่นายมาทำนี่แหละ
ทำไม คุณตาเสียงแก่จังครับ
กูไม่ใช่ตา
<laughs> เดี๋ยวแป๊บนะครับผมเดี๋ยวผมขอลงจากรถก่อนนะครับ มีอะไรไหมครับ งานตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม เหลือเทดินไม่กี่คันนะครับ
นายไม่ต้องมาทำแล้วแหละ
โอ้ทำไมครับผม
ค่าเที่ยวของนายแต่ละเที่ยวนี่มันแพงจริงๆฉันจ้างไม่ไหวหรอกนะ
โอ้ยแล้วผมตกงานสิครับเพราะนั้น
ไม่ตกหรอกงานมีเยอะแยะ แต่ฉันไม่เอานายหรอกเพราะนาย แพง แต่ละเที่ยวฉันขาดทุนนะ นี่ขนาดยังไม่ได้ลงสิ่งปลูกสร้างเลยแค่เอาดินมาถมเนี่ย ฉันจะหมดตังค์แล้ว
อ๋อโอเคครับเท่าแก่ คันนั้นเดี๋ยวผมไปคิดบินที่เท่าแก่นะผมที่ผมค่าเที่ยวแต่ละเที่ยวผมที่ทุกดินมานะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ โอ้ย ทุกคนโอ้โห พี่ตกงานแล้วนะผม พี่ไม่มาเทดินได้แล้วนะครับ ทำยังไงดีเนี่ยเดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนนะ โอ้ยเครียดเครียดนะครับผม โอ้โห รถคันนี้กินน้ำมันนะครับผมไม่มีงานนี่ตายเลยนะผม <laughs> รถแรงนะครับพังบ่อยคันนี้พังบ่อย พี่หิวเลยด้วยเนี่ยเดี๋ยวไป หาไก่ย่างกินดีกว่า จำได้ว่ามีไก่ย่างวิเชียรบุรีนะครับผมเดี๋ยวเราเอารถพ่วงไปนี่แหละ พี่แอบเสียดายนะผมไหนเฮ้ยว่า กำลังได้งานนะผม อยู่ๆเขามายกเลิกซะงั้น ไก่ย่างไปทางไหนเนี่ย <laughs> ไก่ย่างไปทางไหนวะ เดี๋ยวขับดูเรื่อยๆนะครับผมสำรวจแมปนะ เสียใจนะครับผมพี่ตกงานแล้วทุกคน โอ้ย ไก่ย่างอยู่ที่ไหนกันเนี่ยอันนี้คือร้านอะไร เศษยางปัดน้ำฝน โอ้คันนี้เสียงเบรกดังมากนะผม อันนี้ร้านอะไรเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระผมอยากกิน ไก่ย่างวิเชียรบุรีอ่ะอยู่ตรงไหนเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนป้ายอะไรเลยนะผม ไปเรื่อยๆนะครับ โอ้นี่ไงไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่าง โอ้ยตีไฟเลี้ยวก่อนตีไฟเลี้ยวก่อนตีไฟเลี้ยวก่อน โอ้โหทุกคน ดับเครื่องก่อนนะครับผม คันนี้รถเสียงดังนะครับ <laughs> สวัสดีครับลุง ไก่ย่างตัวละเท่าไหร่ครับ อันนี้มันไก่ย่างวิเชียรบุรี แต่ละตัวฉันใส่ ความรู้ที่ผ่านมาทั้งชีวิตรสชาติกลิ่นรสสัมผัสอะไรของฉันเข้มข้นหมดเลย ผมถามว่าลุงขายตัวเท่าไหร่ครับอ๋อ ตัวละ200แต่ถ้าเอา2ตัว350โอเคครับลุงผมเอา2ตัวได้เดี๋ยวจัดให้ จะให้สับหรือเอาไปทั้งตัวสับด้วยครับผมสับ1ตัว แล้วอีกตัวล่ะอีกตัวผมจะเอาไปฝากเมียผมจะให้ทั้งตัวนะครับโอเคเราแป๊บนะ ลุง ของผมหนึ่งตัวกินที่นี่ได้ไหมเดี๋ยวผมต้องไปหางานต่อผมเพิ่งตกงานโอเคได้ เดี๋ยวลุงจัดการให้ โอ้นั่งกินไก่ย่างสักแป๊บนะครับ เอาตัวไหนดีเนี่ยตัวนี้ก็แล้วกัน นี่กินไก่กินไก่ เงียบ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  <laughs> โอเคลุงอิ่มแล้วครับ เดี๋ยวผมจ่ายตังค์ลุงเลยนะครับผมโอเคทั้งหมด310และของเมียผมล่ะ โอ้ดีไงดีไง <laughs> โอเคลุงสวัสดีครับ ไปหางานกันต่อนะผม เดี๋ยวต้องกลับ บริษัทเราก่อนนะผม แต่ไม่เป็นไรนะครับผม พี่รวยนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตังเก็บยังเหลือไม่ได้รวยหรอกแต่ตังเก็บยังมี เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะครับผม กูขึ้นสะพานดีกว่า โอ้ชีวิตนี่มันไม่แน่นอนจริงๆนะครับผม อยู่ๆว่า เขายกเลิกงานนะครับผม อันนี้อะไรเนี่ย โอ้โหลังอาชีพ นี่คาแคนะครับผม โอ้ยต้นกล้วยเต็มทางนะครับผมแต่ไม่มีลูกเลยนะครับผมไม่มีสักหวีเลยครับเขาเรียกอะไรนะเครือป่ะ <laughs> โหนี่อะไรเนี่ยขอลงไปถามเลยนะ โอ้ขับเข้าไปเลย โอ้ โอ้โหสวัสดีครับทำอะไรกันเหรอครับเนี่ยตรงเนี้ยอ๋อจะตอกเสาเข็มเนอะ จะทำโรงงานอะไรครับผม นายไม่ต้องรู้ทุกเรื่องหรอกขนาดฉันยังไม่รู้เลยว่าโรงงานอะไร ผมอยากจะเอาดินมาขายครับได้ไหมดินหินดินทรายผมมีหมด อ๋อได้ งั้นขอเป็นพรุ่งนี้เลยนะมาจัดให้ฉันเดี๋ยวฉันจะบอกออเดอร์ให้นายเอง อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับผม อ๋อนี่เราได้งานใหม่แล้วนะครับผม พรุ่งนี้เดี๋ยวผมมานะครับนะโอเคสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี <laughs> โอเคผมเราได้งานแล้วนะผมเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนนะครับ โอ้ยกลับเป็นไงเนี่ยโอ้นู่วัดนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวัดดีกว่าครับขับรถเที่ยวนะครับผม โอ้ยนี่มันหลุมนี่นะ รถฉันจะติดไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ย อ๋อนี่คืออุโบสถนะครับผม เอ้ยอ๋อไม่ใช่อุโบสถปะเนี่ยที่วัด โอ้โหยังไม่เสร็จนะครับผม โอ้นี่ไม้เมื่อเต็มเลย เดี๋ยวกลับบ้านเราดีกว่านะครับผม บีบแตรทักทายนะครับผม อุ้ย รถเด้ง เฮ้ยติดบังฝุ่นนะครับผม โอ้ยตรงนี้ดินเยอะมากนะครับผม อันนี้ดินของใครเนี่ยต้องมาซื้อสักหน่อยแล้ว บ้านเราอยู่ตรงไหนเนี่ย ถนนรามคำแหง โอ้ยอันนี้งาน หวังว่าเขาจะจ้างเราบ้างนะงานเต็มหมดเลยอ่ะ <laughs> โอ้โหชนคนนะผมโอ้ยขอโทษด้วยครับนะ
ไม่เป็นไร
โอ้โหสวยงามมากนะผม ไม่เฮ้ยตกงานแต่ก็ยังดีมีงานใหม่ให้ฉัน อันนี้นี่ที่ของพี่เองนะผม เดี๋ยวพี่จะขุดลอกห้วยนะผมนี่นะ พี่จะปลูก ทำสวนกล้วยนะผมโอ้ไม่ดีปลูกอะไรดีวะ มะพร้าวก็น่าปลูกเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวพี่ค่อยมาขุดนะครับอันนี้เป็นที่ของพี่เองอันนี้สระของพี่นะครับ เฮ้อแม่เฮ้ยตกงานได้ไงเนี่ย ยังงงอยู่หน่อยๆแต่ก็ไม่เป็นไร <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับอ๋อฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม แล้วก็กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ